เจ้านายตะลึง ลูกสุนัขกระโดดเกาะรั้วสูง สาม เมตร วิชาตัวเบาเป็นเลิศ ขณะบันทึกลูกสุนัขของตนเองกำลังพยายามกระโดดข้ามรั้วสูง สาม เมตรที่กั้นอาณาเขตในสวน แฮงค์เป็นลูกสุนัขวัย สิบ เดือนที่เจ้านายรับอุปการะตกเป็นข่าวดังหลังจากที่เจ้านายถ่ายคลิปวิดีโอแฮงค์พยายามปีนรั้วไม้ในสวนหลังบ้าน ที่บ้านในเมืองพิกเคนรัฐเซาท์แคโรไลนา สหรัฐอเมริกา ลูกสุนัขสีขาวดำยืนมองรั้วใกล้ๆ เหมือนประเมินความสูงก่อนที่จะเดินถอยหลังกลับมาตั้งหลัก ก่อนวิ่งสุดฝีเท้า มุ่งหน้าไปที่รั้ว และออกแรงกระโดดส่งตัวขึ้นไปบนรั้วได้อย่างสำเร็จ สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้านายที่ตะโกนว่าเฮ้หลังจากเกาะอยู่บนรั้วได้สัก สองสาม วิ แฮงก์ก็ตกลงมา แล้ววิ่งกลับมาหาเจ้านายด้วยความดีใจ เจ้านายกล่าวว่า วิล คูมันและตนรับอุปการะลูกสุนัขจากสถานสงเคราะห์สัตว์พิกเคนเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว เพราะแฮมมี่สุนัขวัย ห้า ปีที่เลี้ยงไว้เหงามาก เมื่อเจ้านายต้องกลับไปทำงาน หลังจากทำงานอยู่บ้านในช่วงล็อกดาวน์เพราะโควิด สิบเก้า ระบาดหนักทันทีที่รับลูกสุนัขตัวใหม่มา มันเข้ากับแฮมมี่ได้ดี ทั้งสองตัวมีความสุขและชอบเล่นด้วยกัน จึงตัดสินใจสร้างรั้วกั้นเพื่อให้พวกสุนัขได้วิ่งเล่นได้อย่างอิสระ ซึ่งตอนแรกคิดว่าจะกั้นด้วยตาข่ายลวดถัก แต่อาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับลูกสุนัข จึงเปลี่ยนมาเป็นรั้วไม้แทน ไม่ต้องกังวลว่าสุนัขจะบาดเจ็บหรือหนีออกไปได้ เจ้านายกล่าวว่าดูเหมือนว่าแฮงค์มีความคิดอย่างอื่นและอยากทดสอบข้อจำกัดของมันเอง
What the hell, dude?